สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 193 ถึงตอนที่ 194 ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาต่อกันเลยดีกว่ากับสัประยุทธ์ทะลุฮาเลมของเรานะครับ เรื่องราวต่อไปนะครับ ก็เสี่ยวเยี่ยนของเรากำลังจะไปเข้าโรงประมูลของพวกราชวงศ์ทมิฬนะครับ อย่างที่ได้บอกไปตอนคลิปที่แล้วนะว่าไอ้เสี่ยวเยี่ยนมันเพิ่งไปหาเรื่องราชวงศ์ทมิฬแล้วมันกำลังจะไปโรงประมูลของเขาเนี่ยเขาจะให้มันประมูลอยู่ใช่ปะเรียกได้ว่าในโรงประมูลทมิฬนั้นมันต้องมีเหลืองแน่นอนครับแต่เหตุการณ์มันจะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะเราลองมาติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 193 โอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกิน100 บาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับณหอการประมูลนิกายราชวงศ์ทมิฬกรุณาแสดงบัตรผ่านเข้างานประมูลด้วยครับบัตรผ่านงั้นเหรอนี่สินะ จักรพรรดิและระดับบรรพบุรุษ เชิญครับเชิญทางนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะดูจากภายนอกแล้วพวกเขายังดูเด็กอยู่เลยนะอย่างน้อยบัตรพวกนี้ก็ยังมีประโยชน์โอสถโพพันก็ดูมีเหตุผลเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าเห็นผู้ชายที่เพิ่งเข้ามาไหมดูเหมือนพวกเขาจะมาถึงก่อนเราแล้วสินะว่าแล้วชายแดนเขาทมิฬเป็นที่รวมตัวของเหล่าผู้แข็งแกร่งเลยอย่างน้อยก็มากกว่าระดับกษัตริย์เสียจะดีกับพวกเจ้าถ้าไม่ทำตัวเด่นและอยู่ห่างจากปัญหานะบอกเจ้าตัวเล็กนี้ดีกว่ามั้งฮ่าฮ่าฮ่าก็ไม่ใช่เจ้าคนเดียวหรอที่สู้คนเดียวมาตลอด
เฮ้ย
เหมือนพวกเราจะมีปัญหาแล้วล่ะ
ไอเด็กเวรแกใช่ไหมที่หาเรื่องแก๊งหมาป่าเถาของน้องข้าหัวหน้าไอ้เจ้านี่แหละเถาซาไอ้พวกหมาป่าเถากลุ่มของมันก็มาด้วยงั้นเหรอกำลังเบื่ออยู่เลยขอดูอะไรสนุกๆหน่อยก็แล้วกัน
พวกของเจ้าหยาบคายก่อนข้าก็แค่สั่งสอนพวกมันตามที่สมควรเอง
เจ้าพ่อพอหรือยัง ข้าขอทดสอบฝีมือของเจ้าหน่อยเถอะ หัวหน้า จัดการเถาซาที่อยู่ระดับกษัตริย์ขั้นที่3ลงได้อยู่หมัดเจ้าเด็กนี่ไม่ธรรมดา
ให้ตายสิพอข้าต้านพลังไว้เหมือนลูกอมที่ข้าเตรียมไว้ให้จื่อเยี่ยจะหักไปแล้วสิว่าไงนะเจ้าคนชั่วเอาขนมของข้าคืนมานะ
ท่านโม่ช่วยข้าด้วย ตอนนี้เราอยู่ข้างในหอประมูลราชวงศ์ทมิฬไม่ควรที่จะมีใครตายหรือบาดเจ็บที่นี่หรอกนะ ทำแบบนี้กับผู้หญิงตัวเล็กๆไม่เกินไปหน่อยหรือไง นั่นเขาจริงๆใช่ไหมท่านโมยานายน้อยแห่งนิกายราชวงศ์ทมิฬ นามของข้าคือโมยาจะขอรับผิดชอบในส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหายเอง นายน้อยนิกายราชวงศ์ทมิฬงั้นสินะ คงใช่แหละ เห็นว่ากันว่าเขาอยู่ในระดับจักรพรรดิแล้วด้วย นิกายราชวงศ์ทมิฬนี่เต็มไปด้วยบุคคลน่าเกรงขามชะมัด รู้สึกเหมือนว่าจะทะลวงขั้น7 ดาวไปแล้วด้วยนะ โอ้ เช่นนี้นี่เองนับว่าเป็นเกียรติที่ได้พบเจอนะนายน้อย การที่ท่านเข้ามาสอดมือเช่นนี้นั้น ท่านคิดจะเป็นอริกับพวกข้าอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่หรอกท่าน แต่การที่จะมีการนองเลือดเกิดขึ้นในห้องรับรองแขกระดับสูงนั้น พวกเราย่อมทนดูไม่ได้แน่นอน ข้าจึงอยากให้ทางท่านช่วยหยุดการต่อสู้นี้จะได้หรือไม่ล่ะ
มันสร้างปัญหาให้พวกเราก่อนเองนะ ยังไงข้าก็ไม่ยอมหรอก
แล้วถ้าเกิดว่าข้าต้องขอปฏิเสธล่ะ ข้าก็จะขอแนะนำให้ทางท่านว่าในดินแดนของเรานั้น การที่จะยั่วยวนพวกเราเกรงว่าจะมีปัญหาได้นะ แต่ทว่าในเรื่องนี้ข้าเถาซาต้องขออภัยพวกท่านอย่างสุดซึ้งแน่นอน เพราะการที่จะให้หญิงงามเช่นท่านมาประสบพบเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ข้าต้องขออภัยด้วยเฮ้ยแต่ว่าหุบปากซะนี่ข้ากำลังขออภัยพวกเขาอยู่นะข้าต้องขออภัยด้วยครับท่านข้าผิดไปแล้ว ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทั้งสามท่านเข้าห้องพักรับรองของข้าเถอะ ถือเป็นการแสดงความขออภัยจากข้าผู้นี้
ถ้าหากเป็นเช่นนั้นข้าขอไม่เกรงใจเลยนะ
นายน้อยท่านจะให้เจ้านั่นไปพักจริงๆงั้นเหรอ ข้าจะทำให้พวกมันตายใจเสียก่อน ยังไงซะพวกนั้นก็ไม่กล้าทำอะไรในเขตของราชวงศ์ทมิฬหรอก ทุกๆอย่างของพวกนั้นต้องตกอยู่ในการควบคุมของข้า แถมที่สำคัญหญิงที่มันนำมาด้วยงดงามยิ่งนัก นี่ถือเป็นการดีที่ข้าจะได้ปักธงเพิ่ม ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่พักผ่อนนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น3ระดับได้แก่ สวรรค์ โลก และมนุษย์
มีระดับด้วยงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ระดับมนุษย์จะให้ระดับที่อยู่กษัตริย์ขึ้นไปได้พักผ่อน ส่วนระดับโลกนั้นจะให้ระดับจักรพรรดิพักผ่อนแทนค่ะ และระดับสวรรค์จะให้ผู้ที่มีระดับพลังปราณอยู่ขั้นระดับบรรพชน ซึ่งแน่นอนว่าหากมีสำนักหรือตระกูลที่มีชื่อเสียงอย่างตระกูลเซี่ยวหรือสำนักเจียหนาน แน่นอนพวกนี้จะเป็นกรณีพิเศษค่ะ ฮะ สำนักเจียหนาน
เงียบไว้ก่อน ข้าไม่อยากให้ใครแตกตื่นตอนนี้นะ
ขอเชิญท่านทั้งสามเชิญพักผ่อนข้างในได้เลยค่ะ
โอ้โห อย่างหรูเลยแฮะ
หากท่านทั้งสามมีเรื่องที่ต้องการเรียกใช้โปรดเรียกข้าจากข้างนอกได้เลยนะคะ
ข้าสังเกตได้เลยนะ ว่านายน้อยคนนั้นน่ะ มันคิดจะจีบเจ้า ไม่งั้นดูสิ คงไม่ต้อนรับกันซะใหญ่โตขนาดนี้หรอก
ฮึระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหาย ยิ่งนิสัยผู้ชายแล้วล่ะก็ข้าไม่มีวันยอมให้ใครมาแตะตัวหรือจีบข้าหรอก ข้าสังเกตได้เลยว่านายน้อยผู้นั้นน่าจะเป็นพวกที่รักตัวเองมากกว่า เราระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ
เฮ้อมีอะไรผิดปกติตรงดอกไม้งั้นเหรอ
ข้าคิดว่าดอกไม้ที่อยู่นี่น่าจะเป็นดอกไม้กลืนวิญญาณที่จะทำให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณนี้ต้องอยู่ในสภาวะหลับไหล ว่าไงนะ พวกนั้นคิดจะใช้พิษมาทำให้พวกเราสลบอย่างนั้นเหรอ ชั่วช้ายิ่งนัก ข้าจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ ไม่คิดเลยว่าเราจะมาเจอผู้เชี่ยวชาญด้านพิษอีกคนเช่นนี้ ว่าไงนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านพิษอีกคนงั้นเหรอ จริงอะ ถึงแม้ข้าจะไม่เชี่ยวชาญด้านโอสถเช่นเจ้า แต่เรื่องพิษเองข้าก็มั่นใจในเรื่องนี้พอตัว ตอนนี้พิษไม่น่าเป็นห่วง แต่เราต้องระวังนิกายทมิฬให้มากขึ้นกว่าเก่า จากที่คิดดูแล้ว การที่มันเอาใจใส่ตั้งแต่ระดับกษัตริย์ขึ้นไปนั้น ก็น่าสังเกตเห็นได้ชัด พร้อมด้วยนิกายที่ใหญ่ๆมาพร้อมกันเช่นนี้ข้าว่ามันต้องมีแผนอะไรบางอย่างหรือเปล่า เรื่องที่เจ้าว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่หรอก ตอนนี้เราไม่ได้มีอะไรขาดแคลนเท่าไหร่นัก การที่มันประกาศว่ามีร่างโพอยู่เช่นนี้ เท่ากับบอกเลยว่าสมบัติมันมีอยู่ อันนี้แหละคือสุดยอดของจริง หุบเขาอสูรเพลิงผู้อาวุโสที่หนึ่งเฟิงหยาง
เรียนนายท่านการประมูลครั้งนี้ข้าน้อยมั่นใจได้เลยว่าการที่ใช้ชื่อของร่างโพออกไปนั้นย่อมเป็นจุดสนใจให้แก่พรรคหรือตระกูลใหญ่ๆแน่นอนครับเราต้องได้มันมาอยู่ในมือแน่นอนเช่นนั้นก็ดีเพราะไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นมาเป็นของเราให้ได้และใครที่คิดจะขวางเราจงฆ่ามันทิ้งซะ
ผู้อาวุโสใหญ่ครับ ท่านผู้อาวุโสลำดับที่สี่ยังไม่ปรากฏออกมาเลยข้าเกรงว่าเขาจะประสบพบภัยก็เป็นได้ครับ
ผู้อาวุโสสี่มันไปฆ่าเจ้าพวกศิษย์ในสำนักเจียหนานทั้งนั้นแหละเจ้าไม่ต้องกังวลไปในไม่ช้ายุทธภพจะต้องสั่นสะเทือนกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ข้าผู้อาวุโสลำดับที่หนึ่งแน่นอนทุกๆอย่างต้องเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หมดแล้วท่านหัวหน้าข้าได้ยินมาว่าตระกูลเสี่ยวกับสำนักเจียหนานพวกนั้นเป็นธมิตรต่อกันและกันข้าเกรงว่ายามใดที่พวกมันคิดจะบุกมาหุบเขาอสูรเพลิงของเราเกรงว่ายามนั้น ตระกูลเสี่ยวและสำนักเจียหนานดีเมื่อมันมาถึงยามนั้นข้าจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกลบล้างออกจากอาณาจักรเราไป
นะวันที่สอง ดูสิคนเยอะชะมัดวันนี้น่าจะเป็นวันที่ราชวงศ์ทมิฬจะเริ่มประมูลใช่หรือไม่ ไม่มีอะไรทำเลยง่าพวกเรารอไปก่อนเถอะนะเฮ้เจ้าบอกให้รอนี่รอเป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะหากเจ้าพูดเช่นนี้100 ครั้งข้าก็จะพูดอีก100 ครั้งเช่นเดียวกันข้ามั่นใจได้เลยว่าหากร่างโพมีอยู่จริงตามมันกล่าวแล้วก็สิ่งนั้นต้องทรงพลังและประกอบไปด้วยอานุภาพของพลังปราณแน่ๆและเมื่อยามนั้นมาถึงพวกเราต้องหาวิธีใดวิธีหนึ่งแย่งชิงมันมาไว้ให้ได้ข้ารู้นะว่ามันจะเป็นยังไงแต่เมื่อไหร่ล่ะที่จะเริ่มงานข้าเบื่อจะแย่อยู่แล้วแล้วเจ้าเสี่ยวเยี่ยนมันไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยพลังลมปราณพร้อมพลังเพลิงนี่มันเสี่ยวเยี่ยนไม่ใช่หรอมันคิดจะทำอะไรของมันอีกล่ะตอนนี้นิกายราชวงศ์ทมิฬน่าจะเอะใจถึงระดับพลังแล้วสินะ
เสาเพลิงนั่นมีกลิ่นของตัวโอสถอยู่ด้วยมีคนปรุงโอสถอยู่ในทางนั้นอย่างนั้นเหรอแถมระดับก็ไม่ใช่ธรรมดาแต่เป็นโอสถขั้นที่7อีกด้วยใครมันอาจหาญกล้าปรุงโอสถในเวลาเช่นนี้กันนะจากทิศทางและพลังที่ส่งออกมาจากราชวงศ์ทมิฬและไม่ต้องสงสัยนั่นคือพลังของยอดยุทธผู้หนึ่งที่กำลังแสดงอำนาจอยู่ ข้าก็คิดเช่นนั้นท่านผู้อาวุโสข้าไม่แน่ใจว่านี่อาจจะเป็นฉีซานที่กำลังปรุงโอสถอยู่หรือเปล่า เฮ้ยนั่นมันหุบเขาอสูรเพลิงพวกแกก็มาด้วยหรือนี่จือเฉียนไม่ต้องไปสนใจมันเราจะฆ่ามันในคราวหลังยามนี้ข้าสนใจแต่เสาเพลิงที่พุ่งออกมาพร้อมกลิ่นของตัวโอสถแค่ดูพร้อมได้กลิ่นก็รู้ได้เลยว่าตัวโอสถที่ทรงพลังนี้ใกล้จะถือกำเนิดแล้วหากมีใครคิดขัดขวางมันตอนนี้ล่ะก็ข้าย่อมไม่ให้อภัยแน่เพราะรสชาติของโอสถจะหอมหวานแน่นอนหากได้กินยามเสร็จสมบูรณ์การทำโอสถในยามนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่ราชวงศ์ทมิฬจะยอมให้เกิดขึ้นเมื่อถึงยามนั้นเมื่อไหร่เราจะโฉกแย่งชิงจากมันผู้สร้างเอาไว้กับตัวข้าให้ได้
จงออกไปซะไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด
ระดับบรรพชนนี่เจ้าแม่นางพิษสวรรค์
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับสัประยุทธ์ตอนที่194นะครับเฮ้ยบอกได้เลยว่าเสี่ยวเยี่ยนของเรามันเติมทูและโชว์เทพอีกแล้วนะครับแบบกะว่าจะเข้าไปแบบเงียบๆไม่ได้นะครับต้องแบบแสดงอิทธิพลอะไรอย่างนี้ก่อนหรือเปล่าแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับกำลังเข้มข้นเผ็ดเด็ดมันเลยนะครับถ้ายังไงเราก็มาต่อกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ